สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แล้วบางส่วนนะคะทุกคนคะ มีการหว่านข้าวไปแล้วบางส่วนแล้วก็ยังมีไถกลบหน้าดินไว้นะคะ ก็เริ่มที่ ทุ่งนาอีกส่วนหนึ่งที่ ยังคงความสวยงามนะคะ เนื่องจากว่าได้ทำการเกษตรนะคะทำการมะม่วง เรียกว่ามะม่วงสามฤดูหรือว่าโชคอนันต์นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ทุ่งนาอีกส่วนหนึ่งที่ ยังคงความสวยงามนะคะ เนื่องจากว่าได้ทำการเกษตรนะคะทำการ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มจะทำเลยนะคะต้นไม่โตเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่หัวไร่ปลายนานะคะ ที่ปลูกไว้นะคะทุกคนค่ะ นะคะทุกคนค่ะ ยังมีความสวยงามจากธรรมนี่ก็คือผลของเขานะคะผลสวยๆของเขานะคะ เป็นมะม่วงแก้วที่ สวยนะคะนี่เลยค่ะ บรรยากาศสวยๆทุ่งนา หน้าแล้งแต่ว่า ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะคะทุกคนค่ะ ยังมีความสวยงามจากธรรม ทุ่งนาอีกส่วนหนึ่งที่ ยังคงความสวยงามนะคะ เนื่องจากว่าได้ทำการเกษตรนะคะทำการสวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แล้วบางส่วนนะคะทุกคนคะ มีการหว่านข้าวไปแล้วบางส่วนแล้วก็ยังมีไถกลบหน้าดินไว้นะคะ ก็เริ่มที่ มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงสายพันธุ์ มะม่วง เรียกว่ามะม่วงสามฤดูหรือว่าโชคอนันต์นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ก็คือผลของเขานะคะผลสวยๆของเขานะคะ เป็นมะม่วงแก้วที่ สวยนะคะนี่เลยค่ะ ก็ ลูกเขาก็ยัง กำลัง ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มจะทำ พอดีรับประทานเนาะค่ะเนาะ ลูกของเขานะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆเรามาชม นี่เลยนะคะต้นไม่โตเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่หัวไร่ปลายนานะคะ ที่ปลูกไว้นะคะทุกคนค่ะ ทำนากันเยอะขึ้นนะคะนะ รวมไปถึงเราด้วยนะคะ ก็เริ่มจะทำแล้วก็มีการตัดเตรียมดินนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงแก้วต้นนี้เลยนะคะต้นไม่โตเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่หัวไร่ปลายนานะคะ ที่ปลูกไว้นะคะทุกคนค่ะ ธรรมชาติ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ นะคะทุกคนค่ะ ยังมีความสวยงามจากทำนากันเยอะขึ้นนะคะนะ รวมไปถึงเราด้วยนะคะ ก็เริ่มจะทำแล้วก็มีการตัดเตรียมดินนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงแก้วต้น ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มจะทำนากันเยอะขึ้นนะคะนะ รวมไปถึงเราด้วยนะคะ ก็เริ่มจะทำแล้วก็มีการตัดเตรียมดินนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงแก้วต้น พอดีรับประทานเนาะค่ะเนาะ ลูกของเขานะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆเรามาชม พาเพื่อนๆของเราชม บรรยากาศ สวยๆนะคะ <coughs> พอดีรับประทานเนาะค่ะเนาะ ลูกของเขานะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆเรามาชม ธรรมชาติ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ พอดีรับประทานเนาะค่ะเนาะ ลูกของเขานะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆเรามาชม ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มจะทำ พาเพื่อนๆของเราชม บรรยากาศ สวยๆนะคะ <coughs> ธรรมชาติ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ พาเพื่อนๆของเราชม บรรยากาศ สวยๆนะคะ <coughs> นากันเยอะขึ้นนะคะนะ รวมไปถึงเราด้วยนะคะ ก็เริ่มจะทำแล้วก็มีการตัดเตรียมดินนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงแก้วต้นมะม่วงแก้วสวยๆนะคะ นี่เลยนะคะ มะม่วงแก้วสวยๆนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ ลูกเขาก็ยัง กำลัง นี่ก็คือผลของเขานะคะ ผลสวยๆของเขานะคะ เป็นมะม่วงแก้วที่ สวยนะคะนี่ค่ะ การเกษตร เตรียมดินที่จะหว่านแล้วก็มีการ หว่านไปนี่ก็คือผลของเขานะคะ ผลสวยๆของเขานะคะ เป็นมะม่วงแก้วที่ สวยนะคะนี่ค่ะ ทุ่งนาอีกส่วนหนึ่งที่ ยังคงความสวยงามนะคะ เนื่องจากว่าได้ทำการเกษตรนะคะทำการ พาเพื่อนๆของเราชม บรรยากาศ สวยๆนะคะ <coughs> คุณคะลูกสวยๆของเขานะคะเนาะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมนะคะ นี่เลยช่อนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนคะ ช่อใหญ่แล้วก็สวยนะคะ มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงสายพันธุ์ ต้นก็ประมาณ นี้เลยนะคะ แล้วก็ จะพาเพื่อนๆของเรามาดูทุ่งนานะคะ มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงสายพันธุ์ ก็ ลูกเขาก็ยัง กำลัง ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มจะทำนะคะทุกคนค่ะ ยังมีความสวยงามจากธรรม พอดีรับประทานเนาะค่ะเนาะ ลูกของเขานะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆเรามาชม ทุ่งนาอีกส่วนหนึ่งที่ ยังคงความสวยงามนะคะ เนื่องจากว่าได้ทำการเกษตรนะคะทำการนี้ด้วยนะคะ มีมะม่วงแก้วอีกหนึ่งต้นนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะแล้วบางส่วนนะคะทุกคนคะ มีการหว่านข้าวไปแล้วบางส่วนแล้วก็ยังมีไถกลบหน้าดินไว้นะคะ ก็เริ่มที่ นะคะทุกคนคะวันนี้พาเพื่อนๆของเรามาชม <coughs> มะม่วงนะคะนี่เลยนะคะ นี่ก็คือ ก็ ลูกเขาก็ยัง กำลัง บรรยากาศสวยๆทุ่งนา หน้าแล้งแต่ว่า ก็ยังมีความสวยงามอยู่การเกษตร เตรียมดินที่จะหว่านแล้วก็มีการ หว่านไปมะม่วงแก้วสวยๆนะคะ นี่เลยนะคะ นะคะทุกคนคะ ยังมีความสวยงามจากธรรมชาติ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ มะม่วง เรียกว่ามะม่วงสามฤดูหรือว่าโชคอนันต์นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ก็คือผลของเขานะคะ ผลสวยๆของเขานะคะ เป็นมะม่วงแก้วที่สวยนะคะนี่เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แล้วบางส่วนนะคะทุกคนคะ มีการหว่านข้าวไปแล้วบางส่วนแล้วก็ยังมีไถกลบหน้าดินไว้นะคะ ก็เริ่มที่นะคะทุกคนคะ ยังมีความสวยงามจากธรรม พาเพื่อนๆของเราชม บรรยากาศ สวยๆนะคะ <coughs> นะคะทุกคนคะวันนี้พาเพื่อนๆของเรามาชม <coughs> มะม่วงนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ก็คือ มะม่วง